ซีรีส์กะปิ EP ที่2รอบที่แล้วนะครับวัยรุ่นที่เราได้เคยสดมาแล้วทำการหมัก 1 คืน แล้วนำมาตากแดดให้ได้ 1 แดดนะครับจบไปเรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการหมักเคยที่ได้ตากแดด 1 แดดแล้วเนี่ยนะครับไว้อีกประมาณ 3-7 วันนะครับเพื่อนำมาตากแดดอีกครั้ง และนี่นะครับก็เป็นเคยนะครับหลังจากที่เราตากแดดไป EP แรกนะครับและนำไปหมักไว้อีก 3-7 วัน แล้วก็นำมาตากอีกครั้งหนึ่งนะครับรอบนี้เราจะตากแบบบางๆนะครับ หลังจากเสร็จรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเก็บไว้อีกประมาณ 3-5 วันนะครับ แล้วก็นำมาบดหรือโม่ให้ละเอียดเป็นเนื้อกะปินั่นเองนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับเคยสดนะครับที่กำลังผ่านแดด 1 แดดเนี่ยกับเคยที่ได้ผ่านแดดมาแล้ว 1 ครั้ง และนำมาหมักไว้เนี่ยก่อนจะมาตากอีกครั้งเนี่ยจะมีสีสันที่แตกต่างกันเลย สิ่งสำคัญที่สุดในการทำกะปินะครับ นอกจากความสดของเคยที่นำมาทำกะปิเนี่ยที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ธรรมชาติก็คือแสงแดดนั่นเอง เพราะว่าถ้าแดดดีนะครับ เราจะจบแต่ละขั้นตอนภายใน 1 วัน 1 ครั้งก็คือ 1 แดดนะครับ ฉะนั้นดูระยะเวลาดูสภาพอากาศให้ดีก่อนที่จะนำมาตากแดด เพราะถ้าเคยหรือกะปิที่เราทำเนี่ยนะครับ แดดไม่ถึงเนี่ยโอกาสเกิดความเสียหายหรือ กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้ เห็นไหมครับว่าการทำกะปินั้นไม่ใช่เรื่องยากและไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ต้องพึ่งพาทั้งธรรมชาติ และการกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับ มาร่วมด้วยนั่นเองนะครับ รอติดตามชมนะครับ EP ต่อไปนะครับ กว่าจะเป็นกะปินะครับน้าหนวดจะเสิร์ฟถึงที่ให้ชมทุกขั้นตอนเลย